พาหุงมหากาพาหุงสหะสะมะนินินิตะสาวุทันตังคีเมขรังอุทิกะโคระสะเสนะมารังธานาธิธรรมะว,วิธินาชิตตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชายามังคารานิมาราติเรกะมะพิยุต ทิตะสัพพารันติงโครัมปนาละวะกรมขามะ,ะ,มะ,ะทธายัขังขันติสูทันสุทันตะวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภาวะตุเตชะยมังคารานีนราคิริงชาระวรังอติมัตตภูตภูตัง ทาวัคขิจักกะมะสะนีนีวะสุทารุนันตังเมตตามผู้เสกะิทธินาชิตวามุนินโทตันเตชาราภระวะตุเตชัยามังขารานิอุคิตกะ,ะตะัดขะมะหิทะทะสุสุทารุนันตังทาวันติโยชนะปะทถังคุ้ม คุริมาระวันตังอธีธาสังขัตามโนชิตวามุนินโทตันเตชะสาพระวตุเตชยมังคารานิตกัตตาวนะกัตถะมุทรังอิวัคพินิยจินจายะทุภะวะจนังชนะกายามเชตันเตนะโสมะ วิธทนาชิตาวามุนินโทตันเตชสาภา,าวตุเตชัยมังคารณาีสังจิสังจังสัจจังวิหายะมะ,มะติสัจจะกะกะวาทัตเกตุงวาทาพิโรปิตมะนังอติอันทภูตังปัญญาปฏิปัตชริโตปะตะ วามุนินโทตันเตชัสสาภาวตุเตชยมังคารานีนันโทปนันทะพุทธคังวิพุทธังอาหิติงปุตเตนะเทระปุชะเคนะธัมมะปะยันโตอิทูปะเทสะวิทินาชิตาวามุนินโทตันเตชัสสาภาวตุเตชยามังคารานี ทุขาหะทิฐิผู้ชาเคนะสุทธะถาหัดถังพรามังสุวิสุทธิชุติมิอธิภากาพิธานังยานาคาเทนะวิรินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคารานีเอตเอตาปิพุทธชยมังคระ คาถาโย ο, วาจนโนทีจะทีเนสารเตมตันทีหิตาวานะเนกะวิวิธานิจุป,ปัฏฐา,านนิโมกขังสุขังอภิคาเนยะนโรสปันโนมหาการุณิโกนาโถหิตายะสัพพะปานินังปู ปุเรตวาปารมีสภาปตัตโตสัมโพทิมุตตะตะมังเอเตนะสัจวะเชนะหุนตุเตชยมังรังชยันโตโพธิยามูเรสก,กตยานังนันทิวัฒโนเอวังตะวังวิชโยโหโหหิชยสุชยมังฆเรคเรอ,อปราชิตะ ปันรังเกศีเสปทะวิโปคาเรอภพิเสเกสภพพพุทธานังอคคัป,ปโตปโมทัสติสุนัขตังสุมังครังสุปภะตังสุหุพิตังสุขโนสุโมหุโตจะสริยถังพรมาจาริสุ ปัทะขิเนกายกรรม,มังวาจากรรม,มังปัท,ท,ปะทะขินางปัทขินางนโมกรรมังปปนิธีเตปัทขินาปัทขินานี้กับปกัตะวานะรพัน,ต,นตันเถปทิกขิเนภวะตุสัพพะมังฆารังรักขันตุสพัท E ata, mate, พระเทวตาสัพ Left, พพ, ang, พ,พ, a a พุทธานุภาเวนะสธาโสติภะวนตุเจภาภวัตุสัพพมังคารังรักขันตุสัพพะเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนะสธาโสติภะวนตุเจภะวัตุสัพพมังคารังรักขันตุสัพพทุขตาสัพพสังฆานุภาเวนะสธาโสติภะวนตุเจ ปฏิธานะคาถายาเทวตาสันติวิหาวิหาระวาสินีถูปเปคเรโพธิคเรตะ,ตะหิงตะหิงตาธรรมะทาเนนะพวันเตปูชิตาโสธิโิงกโรเตทะวิหารมันทะเร เถระจะมัชามัชานกวก,กาจะพิขโวสารามิกาธานาปฏิปอุปสากาคามาจะเทสานิฆามาจะอิสาราสัป,ปนาสป,ปนาภูตาสุขิตาพะวันตุเตชรา,าผู้ชาเยปิจะอันอันทัมภาวา สังเสสทัสชาตาอัถาว,วปะปาติกานัจานิกังธรรมะวังปฏิจะเตสับเพปิทุขทุขศะกโรนตุสังขยังถาตุจิรังรัตังธรรมังธรรมทราจะบุคลา สังโฆโหตุสามโควะอัายะจะหิตายะจะยอำอหิเหรักขันตุสมัมธมโมสัพเพปิธรรมจาริโนวุติงสัมปาปุเนยยามะธรรมเมอาริยปเวทิเตปสัสน,นาโหตุสัพเพปิปานีน ปานิโนพุทธาสาสาเนสัมมาธานังปะ,ปะเวจะฉันฉันโตกาเรเทโวปะวัตุวุธิภาวะวายะสัตตานังสมิทังเนตุเมทะนิงมาตาปิตาจะอัตตรักราชังนิจังรักขันติ ปุตตกังเอวังธรรมเมนะราชาโนปะชังรักขันตุสัพพธาเทวดาอุโยโชุยชนคาถาอุยะโยคาชนคาถาทุกขาปตาจะนิทุกขาพยปปตาจะน,นิพยาโสกปตาจะ นิโสพาหุนตุสัพเพปิปานิโนอุตาวตาจะอัมเหหิสัมมาพังปุณณสัมปัตทังสัมเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปัตติสิทธิยาทานังทะทันตุสัทธสัทายะสีรังรักขันตุสัพพธาพาภาวนาที่ พิราตาโหตุคัจฉันตุเทวคาคตาสัพเพพุทธาพระรัปตาปัจเจกานัจจะยังพรังอรหันตานันจะเตเชนะรักขันธรรมทานิทามิสัพพโส สุมังสุมังคนคาถาโหโหตุสัพพังสุมังฆารังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะโสถีโหนตุนิรันตารังโหตุสัพพังสุมังฆารังรักขันตุสัพพเทตาสัพพธรรมานุภาเวนะโสถีโหนตุนิรันตารังโหนตุ สัพพังสุมงขรังดักขันตุสัพพะเทวาตาสัพพะสังคานุภาเวนัสถีโหนตุนิรันตารังด้วยอนุภาพแห่งสัจจะอธิษฐานขออนุภาพแห่งความเพียร แล,และอนุภาพแห่งการบูชาพระรันตนไตยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปริศและพระคถา,าเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจนเกิดมีแก่ข้าพเจ้าให้ผลจากทุกภัยทั้งปวงจเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขออวยพรเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้ว ปวดอำนวยอวยพรให้แก่วัตถุมงคลพระปิตายอดเศรษฐีเหรียญยอดเศรษฐีเหรียญไหว้ครู68สิบแปดจอจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สมสิงสร้างขึ้นให้เปียมด้วยอนุภาพแห่งภาพประปริิ์จงสำเร็จศักดิ์สิทธุทุกประการเทิน